สวัสดีกันครับ วันนี้เราจะมาพบกับรายการ GamesShow Landy วันนี้เราอยู่กับใครกันครับเนี่ย
อยู่ในโดมอ่ะอยู่ในโดม
อยู่กับใครครับ ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องบูมครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ ล่า Zomebie GTA DayZ ครับ
มันอยู่ใต้
ใช่ครับ
คุณมีปืนเลยครับเนี่ย
มีครับ
ครับ เพื่อกำหมอบลงจะไม่ให้ Zomebie เห็นเรานะครับ
เฮ้ยพี่ว้ามาทำไมอ่ะ
เราจะพร้อมไปล่ายังครับคุณภูมิ
พร้อมแล้วครับ เตรียมอยู่เนี่ยอาวุธ
ไปครับ เราลงกันเลย
เอออย่าเพิ่งครับ F6 ครับ ไปซื้อของก่อน
นะครับ มอบ Zomebie
Zomebie มาแล้ว
เตือนก่อนนะ ทุกคนต้องหมอบก่อนเพื่อ Zomebie จะไม่เห็น คุณภูมิช่วยคุ้มกันด้วยผมแหลกๆอยู่ แหลก
ไปทางนี้ก่อนเราไปหนีก่อนไหม
ๆทางไหนคุณภูมิอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ครับหนีออกจากเมืองครับ
เฮ้ย Zomebie ครับคุณ ยิงนัดเดียวก็พอคุณภูมิ
ครับ หนีกว่าพี่
เฮ้ย Zomebie มา
ฮะเอ้ยมาสองตัว
อุ้ยหัวแตก มอบ
เข้า
ไม่ทันแล้วแหละ
ตายแล้ว
ดีมากมอบ
หนีเร็วทุกคนพี่ฟ้าตามมาตามผมมา
ล็อกผมก่อนดิ โดดไม่ได้อย่างเช่นเคยอุ้ย
เฮ้ย Zomebie เอา
ตอนไหน
เอาตัว
ไปล่ะ
อุ้ยมาอีกอะ
เฮ้ยอันนี้ก็มาอีก
ยิงขาอุ้ย
โอ้
โอ้ย
อ้าวลูกกระสุนหมด
เอาแล้วไง
เจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจบไปการเพลงเท่านี้ก่อนหรือเปล่าอ่ะ
ไงอย่า
โอ้ยคุณภูมิยังไม่ท้อด้วย
ฟ้าช่วยยิงให้หน่อยยิง
เฮ้ย
ยิง เก็บเร็วเก็บเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปหาอาวุธกันด้วยแหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บได้ไหม
น้องกดไม่ได้
อย่าบังดิอย่าบัง อย่าบัง ออกมาออกมา ออกมาออกมาเร็วออกมาเร็ว
เฮ้ย
ออกมา
น้องไปกดผิด
เร็วเร็วเดี๋ยว Zomebie มา เฮ้ยเจอของ
ไม่เอาโคโยแล้วเอารถเครื่องดีกว่า
น้องอยากตาย หนีกว่าพี่ฟ้าเร็ว Zomebie เขาจะเห็นแล้ว
กดตัวซีดิครับ
ซี
เนี่ยตอนไหนจะยิงวะ
น้องเอียออกจาก
เตรียมวุธไว้เท่านั้นแหละ
คุณพี่ฟ้าครับ
เฮ้ย Zomebie มา
ไหนไหนตัวไหน
เฮ้ย ลูกศูนย์ผมหมดอ่ะ
ไปไหม
เฮ้ยคุณยังมีอีกป่ะ
ไม่มีครับผมลูกกระสุนหมดแล้ว
ช่วยต่อยดิ
เอือเอือเอือ
เฮ้ยขอโทษ
เอือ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 
เฮ้ยต่อยกันเองอะเนี่ย เฮ้ยคุณออกมาคุณออกมามา
โอ้ยช่วยด้วย
คุณออกมาคุณออกมา
มาแล้วครับ
ต่อยแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะต่อยวิ่งหนีต่อยวิ่งหนีต่อยวิ่งหนี ต่อยวิ่งหนี นี่ล่วงเลย ลงไปดิ
น้องขอซื้ออาวุธ
อุ้ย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 จะตายแล้วคุณอุ้ยคุณจะต่อยผมดิ
เอ้ย
รีบหนีหนีหนี หนีดิหนีหนี
หนีเร็ว คือเร็วขึ้นบนเกาะ
เออขึ้นก่อนแล้วก็ เฮ้ยคุณไม่รอผมเลย
ผมวิ่งอะครับกด
อุ้ยแล้วไง
มีใครอยู่แอเรียมั้งครับ
Zomebie ก็โง่ต่อไป โอ้โห คุณภูมิรอด้วยคุณภูมิ นี่นะเราต้องรีบขึ้นก่อนแล้วเราก็หมอบ
หกไหนกระสุน เงินไม่พอแล้วว่ะ เอาไงดี
เฮ้ยมาหมอบมาหมอบ Zomebie ก็โง่ต่อไป มาดู เรียบร้อยแล้ว
มันไม่โง่มาตามเรามาแล้ว หนีเร็ว ข้างหลังอ่ะ หลัง มาแล้วมาแล้ว
นี่
เฮ้ยทำไมมีเพื่อมีลูกกระสุนน้องยังไม่มีสักนิดเลย
ลูกกระสุนมันไง เราขอจบรายการก่อนแล้วกัน
อ่ะ
บายก่อนบายบายบาย
แต่ สวัสดีครับ
ดี